ข้อความนี้เป็นคำสอนในแนวพุทธธรรมว่าด้วยเรื่องตัณหา ความอยาก ความทะยานอยาก ที่เกิดขึ้นจากสัญญา การรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้ง 6 ดังนี้ รูปสัญญา สัทสัญญา <coughs> การรับรู้ทางหู คันธสัญญา การรับรู้ทางจมูกกลิ่น รสสัญญา การรับรู้ทางลิ้นรสชาติ โผฏฐัพสัญญา การรับรู้ทางกายสัมผัส ธรรมสัญญา การรับรู้ทางใจ ความคิดความนึก คำสอนนี้ชี้ให้เห็นว่าตัณหาจะเกิดขึ้นและตั้งอยู่ได้ เพราะมีสัญญาที่เป็นที่รักใคร่พอใจในโลก แปลว่าเป็นสิ่งที่จิตยึดถือว่าเป็นของดีน่าชอบใจ ดังนั้นถ้าเรารู้เท่าทันว่าสิ่งที่เรารักหรือยึดติดนั้น เป็นเพียงการปรุงแต่งของสัญญา และเป็นเหตุให้ตัณหา เกิดขึ้นก็จะเห็นช่องทางของการหลุดพ้นจากตัณหาได้